ที่จังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลาก็มีการเฝ้าระวังวัตถุอันตราย ลงพื้นที่ตรวจคลังเก็บรักษาวัตถุระเบิดครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับ นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายอำเภอหาดใหญ่ปลัดอำเภอเจ้าหน้าที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง และผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดสงขลาครับได้รวมตรวจสอบวัตถุอันตรายประเภทวัตถุระเบิด ซึ่งเก็บไว้ที่คลังเก็บรักษาวัตถุระเบิดมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ภายในค่ายเสนาณรงค์ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากวัตถุดังกล่าว โดยได้เข้าตรวจสอบห้องเก็บวัตถุระเบิดของ ห้า บริษัท ประกอบด้วยบริษัท Halliburton Energy Service Sales Incorporated ซึ่งประกอบธุรกิจด้านปิโตรเลียมนะครับ มีบริษัทเขาบันไดนางศิลาจำกัด ตำบลคอหงส์อำเภอหาดใหญ่ บริษัทเขาแดงคอนสตรักชั่นจำกัด อำเภอสะเดาครับ บริษัท เพชรภูผาเพิ่มทรัพย์จำกัด อำเภอสะเดา บริษัท ที พี เอ็น Rockwell จำกัด อำเภอรัตภูมินะครับ ซึ่งทั้งสี่บริษัทประกอบธุรกิจโรงโม่หินและเหมืองหินครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่าคลังเก็บรักษาวัตถุระเบิดมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง เป็นสถานที่เก็บวัตถุระเบิดของสถานประกอบการจากอำเภอต่างๆในจังหวัดสงขลา โดยสถานที่แห่งนี้นะคะมีสถานที่จัดเก็บที่ปลอดภัย ควบคุมอุณหภูมิความร้อน และมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนที่หลายฝ่ายกังวลว่าอากาศร้อนจะมีผลต่อวัตถุเหล่านี้หรือไม่นั้น ขอเรียนว่าห้องจัดเก็บระบบระบายน้ำระบบระบายอากาศนะคะ
ครับ
แต่หากอุณหภูมิภายนอกร้อนเกินไป เจ้าหน้าที่ก็จะเปิดประตูห้องเพื่อระบายความร้อนอีกทาง นอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งประเภทของวัตถุอันตรายแต่ละชนิด เก็บแยกห้องเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามสถานที่เก็บแห่งนี้เป็นพื้นที่ปิด บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ จึงมั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครเข้ามาขโมย หรือนำวัตถุดังกล่าวออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
ขณะเดียวกันนะครับ ทางจังหวัดมีคณะกรรมการกลั่นกรองการขอใบอนุญาตใช้นำเข้าเก็บรักษาและเบิกใช้วัตถุอันตราย ตลอดจนเหตุผลความจำเป็นและปริมาณที่เหมาะสม โดยจะมีการต่อใบอนุญาตปีต่อปี ส่วนการเก็บรักษาจะมีกุญแจถือไว้อย่างน้อยในสองดอก ประกอบด้วยสถานประกอบการหนึ่งดอก เจ้าหน้าที่มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ที่รับผิดชอบอีกหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งการเบิกออกไปใช้แต่ละครั้งจะต้องมีเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายเข้ามาเปิดห้องเก็บวัตถุอันตรายพร้อมกัน และมีเอกสารเบิกอย่างถูกต้อง ส่วนการขนย้ายไปยังสถานที่ที่สถานประกอบการจะนำไปใช้นั้น จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรในพื้นที่นำขบวน ส่งไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัยครับ
ซึ่งหากครบกำหนดตามสัญญาในใบอนุญาตแต่ยังมีวัตถุคงเหลือและสถานประกอบการมีความจำเป็นต้องใช้ต่อผู้ประกอบการต้องยื่นต่อนายทะเบียนท้องที่เพื่อตรวจสอบและทำเรื่องขอต่อใบอนุญาตส่วนวัตถุเหลือใช้ที่ผู้ประกอบการไม่ประสงค์จะใช้ต่อคณะกรรมการจะพิจารณาอนุมัติขอทำลายต่อไป
ร่วมกับท่านนายอำเภอหาดใหญ่ ร่วมกับมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง แล้วก็สถานีตำรวจภูธรคอหงส์ เราได้มาร่วมกันเพื่อมาตรวจสถานที่ในการจัดเก็บวัตถุระเบิดนะของผู้ประกอบการที่ได้รับใบอนุญาต สั่งนำเข้ามีและก็ให้ใช้วัตถุระเบิด จังหวัดสงขลาเราการใช้วัตถุระเบิดเนี่ยต้องมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่กรรมการที่กลั่นกรองในการอนุญาตให้ใช้ไม่ว่าจะสั่งนำเข้า การใช้การยกแม้กระทั่งการเบิกนะครับได้สอบถามว่า แต่ละตู้นี้จะมีกุญแจไม่ต่ำกว่าสองดอกต้องมีการบันทึกการนำวัตถุระเบิดออกจากสถานที่แห่งนี้ว่าวันนี้ ออกไปเท่าไหนอย่างไร วัตถุระเบิดทุกอย่างนะครับจะแยกประเภทนะครับอันไหนที่ที่ ดินดินน้ำมันเชื้อเพลิงทุกอย่างจะจับแยกกันหมดนะครับซึ่งไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยตัวมันเองได้หลายคนสงสัยว่าเราอยู่ในห้องตู้คอนเทนเนอร์ ถ้าเกิดมีอากาศร้อนจะทำยังไงตัวมันจะระเบิดเองหรือไม่เมื่อกี้ได้ถามเจ้าหน้าที่ของมณฑลทหารบกที่สองที่รับผิดชอบเรื่องนี้นี่ก็จะมีทหารเวรเข้าตรวจตราตลอดเวลาหากอุณหภูมิภายนอกนะครับซึ่งวัดอุณหภูมิและมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับก็ จะใช้น้ำเลี้ยงหรือบางอย่างถ้าเกิดสูงจริงๆก็จะ
อย่างไรก็ตามนะคะหากผู้ประกอบการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือมีไว้ครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะมีโทษทั้งปรับและจำคุกค่ะ